สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะฮะทางร้านของเรานะครับต้องขอบอกกันว่าทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนมือสอง เป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายรุ่น501มือสองขายรุ่น501รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลย ที่ร้านของเรานะฮะจะทำคลิปไว้ให้ลูกค้าเข้าไปเลื่อนเลือกดูได้เลยนะฮะในช่องของเรานะครับ1คลิปต่อ1ตัว1คลิปต่อ1ไซส์1ไซส์ต่อ1ตัวหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าเป็นกางเกงมือสองมีอย่างละตัว1ตัวต่อ1คลิปเท่านั้นนะครับลูกค้า กางเกงยีนรีวายรุ่น501มือสองตัวนี้เป็นสี midnight สภาพกลางๆเซอร์ๆสวยๆจะเป็นงานป้ายหนังแท้นะครับป้ายหนังแท้ป้าย Red Tab สกรีนรีวายนะฮะสี midnight นะครับสวยๆกลางๆสวยๆเซอร์ๆใครที่ชอบแนวนี้ไม่ควรพลาดครับผ้าแน่นๆหนาๆหนึบๆเลยนะฮะแน่นปึ๊กเลยนะฮะผ้าตัวนี้ขนาดตามป้าย W36 L 30นะครับลูกค้าขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 8.5 Made in ปากีสถานนะครับราคา 1,650 บาท ราคา 1,650 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมที่เบอร์โทร096 151 9525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาเพื่อขอดูภาพนิ่งดูป้ายต่างๆให้มั่นใจเสียก่อนนะครับก่อนที่จะสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับควรที่จะเช็คเครดิตร้านค้าให้ดีทางร้านของเราขายของมาก็ยาวนานลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆก็มักจะสอบถามว่าส่งของตรงปกไหมนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่าร้านของเราจะส่งของไม่ตรงปกทางร้านของเรานะครับรับประกันให้ณที่นี้เลยนะครับว่าส่งของตรงปกแน่นอนลูกค้ามีความพึงพอใจกับ สินค้าหรือกางเกงที่ได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าที่ร้านเราขายเฉพาะกางเกงที่คัดหัวกระสอบมาแล้วนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้ดูงานปลายขาตัวนี้นะครับลูกค้าดูสีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ งานปลายขาตัวนี้นะครับจะเป็นงานปลายขาเดิมๆนะฮะลูกค้าเป็นงานปลายขาผ้าเดิมครับผม เป็นงานปลายขาผ้าเดิมเย็บแบบลูกโซ่ครับสวยๆครับถ้าเย็บแบบลูกโซ่นี้ ก็น่าจะมีความมั่นใจมากกว่านะครับว่าต้องเย็บมาจากโรงงานผู้ผลิตแน่นอนครับเพราะว่าเครื่องจักรที่ใช้เย็บลูกโซ่เนี่ยจะเป็นเครื่องจักรที่มีราคาค่อนข้างจะสูงกว่าจากปกติตามหมู่บ้านหรือว่าตามชุมชนทั่วไปนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีในอุตสาหกรรมเท่านั้นจากที่ใช้เย็บลูกโซ่แบบนี้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับในการประกอบ การตัดสินใจซื้อของนะครับผมเกี่ยวกับกางเกงหรือว่าเสื้อผ้านะฮะ ย้ำอีกทีนะครับขนาดตามป้าย W 36 L 30ขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้นะครับลูกค้า L 36 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 8.5 Made in ปากีสถานราคา 1,650 บาทเป็นรีวายรุ่นพรีเมียมนะฮะถ้าพรีเมียมก็จะมี ติดพรีเมียมอยู่หลังป้ายประเกนแบบนี้นะครับเกือบจะทุกตัวนะฮะถ้าติดพรีเมียมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าติดด้านข้างเขาจะติดไว้ด้านหลังป้ายหนังหรือว่าป้ายประเกนตรงนี้นะฮะนี่คือรีวายพรีเมียมจะติดแต่ก็มีบางตัวติดอยู่ตรงกลางก็มีนะครับแต่เป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่แล้วจะติดไว้หลังป้ายตรงนี้นะครับ จะเป็นรุ่นป้ายแคร์4ใบนะครับลูกค้าเป็นรุ่นป้ายแคร์4ใบ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้นะฮะกับทางแอดมินเรานะฮะ ดูป้ายต่างๆนะครับ จะเป็นป้าย Red Bat ป้าย Red Bat ตัวนี้นะฮะ จะมีป้าย silver ลอยอยู่ด้านข้างนะฮะใช้กล้องส่องภาพส่องดูก็จะเห็นตัว LS and Co นะฮะย่อมาจาก Levi Strauss and Co จะมีสีเทาดำอมอยู่นะฮะกางเกงตัวนี้จะมีสีเทาดำอมอยู่ที่ป้าย Red Bat ด้านใน ลูกค้าสามารถติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้มั่นใจเสียก่อนให้แน่ใจเสียก่อนก่อนที่จะสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับ ได้ที่เบอร์โทรร้านเราเบอร์โทร 0961519525 ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้วางใจครับ สวัสดีครับ